นะครับ นี่คือโซนภาคเหนือนะครับ พะเยา FC ครับ หมายเลข 11 ครับ พะเยา FC หมายเลข 11 นะครับ 4 และทีมสุดท้ายครับในโซนภาคกลางตะวันตก 4 ครับ อุตรดิตถ์ FC อุตรดิตถ์ FC ไทยนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนเราจะมาดูกันแพร่ยูไนเต็ดครับ หลายๆทีมในภาคเหนือนี่ในซีซั่นที่แล้วนี่สร้างผลงานได้โดดเด่นมากนะครับในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ หมายเลข 10 ครับ แพร่ยูไนเต็ด ยโสธร FC
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลนะฮะ
หมายเลข 3 ยโสธร FC หมายเลข
เรา
3
จะพิจารณาวันที่1ในเรื่องของจำนวน 28 ทีมหรือ 20 ทีมที่เราเพิ่มเนี่ย นั้นตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราแจ้งไปแล้วว่าเรา
สกลนครเมืองไทย FC ครับ
เรื่องของ
สกลนครเมืองไทย
การพิจารณาของคณะพิจารณาที่โหวตไปเนี่ยเป็น
FC
20 ทีมเพราะเกิดจากปัญหาเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ได้หมายเลข 4 ครับ สกลนครเมืองไทยประชาสัมพันธ์กันด้วยครับ สวัสดีครับ
ภาคเหนือ11ทีมไม่ออกเข้ากี่ทีมนะ
เจ้าบ้านครับ เป็นเจ้าบ้านเจอลูกพ่อที่บายในรอบแรกเนี่ยจะต้องเป็นทีมเยือน